สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศหนาวมากค่ะ ก็เลยจะพาเข้ามาชมอากาศหนาวๆในเฮามีอะไรบ้าง ไปหมดแล้วข้างนอกไม่มีอะไรแล้วเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เอาเข้ามาไว้ข้างในไม่งั้นไปหมด มะละกงมะละกอใส่กระถงกระถางมาไว้ตะคงตะไคร้นะคะ ไม่มีอะไรแล้วเด้อนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ข่าที่เรากล้าไว้ ใส่กระถางไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดที่เฮาซ้ำไว้เด้อพี่น้องค่ะนี่ ก็มีผักชีฝรั่ง มะกรูดเด็ดยอดมาเสียบเฉยๆขึ้นเฉยค่ะ หน้าหนาวก็จะเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้หนาวไร มื้อนี้ลบจักองศาฮึสองติ เบิ่ง อันนี้ก็คือหอมแบ่งบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ ก็แตกขึ้นมันอยู่ในเห่ามันเลยแตก อันนี้ก็สิเป็นหอมแดง อันนี้ก็เป็นพวกผักที่เฮาคุมไว้ในเห่าเนาะค่ะเนาะ คันอยู่ข้างนอกนี่ดับแนวหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มาดูอันนี้ทีนี้ ปิดอัน กาต้นมะพริกไว้ ปิดไว้ ลองกาเบิ่ง เอาขึ้นแล้วตัวนี้ เริ่มแตกแล้วมาย้อมมาแย้มแล้ว ต้นมะพริก อันนี้ต้นผักขึ้นฉ่ายกำลังขึ้นคือกันค่ะ เอาอันนั้นปกไว้ เอาพลาสติกปกไว้ มันก็เลยขึ้น อันนี้ก็คือสลัด เฮากาไว้ก็ขึ้นแล้วล่ะ โอ้ อันนี้ก็ขึ้นแล้วเด้อ เปิดเอาเพิ่น อันนี้เซโลดีคือกันค่ะ ก็คือเซโลดีก็คือต้นขึ้นฉ่ายล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่ง เก็บเขามาปักใส่กระถงกระถางไว้ อันนี้ก็ซ้ำตะไคร้ไว้เด้อค่ะเด้อ อันนี้แม่นหยังนี่ โอ้ หอมแดงกำลังขึ้น ปลูกใส่ความโฟมถิ่มไว้ ไปหมดแล้วนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ผักชีฝรั่งเฮาเขามาไว้ในเฮาเพิ่นก็กำลัง อันนั้นคันอยู่ข้างนอกตายหมดเลยล่ะพี่น้อง นั่น อันนี้เฮาก็กล้า ของอยู่แต่ปิดไว้อยู่ห้องก็กล้า ข้างล่าง ตะไคร้ ซ้ำตะไคร้ไว้เด้อค่ะเด้อนี่ ต้องคุ้มอย่างแน่นหนาเลยคันซั่นเอ้ยไปหมดหนาวแล้ว เบิ่ง ผักบุ้งแก้วอีฉันหนาวไปหมดแล้ว มันบ่ตายดอกค่ะ แต่ว่ามันหัง มันหังบ่ มันใหญ่ซ่า มันซอบๆลงหมดแล้วมันหนาว ในนี่เฮาก็ อืม คลุมต้นตะไคร้ ต้องเปิดให้เพิ่นกัน เที่ยวเปิดเที่ยวปิดอยู่นี่ล่ะค่ะ คันซั้นเพิ่นก็สิตายหมด ข้างล่างเป็นตะไคร้เด้อค่ะเด้อ กำลังแตกใบ แต่ว่าสิรอดหนาวบ่ ต้องคลุมหนาๆเลยค่ะ เบิ่ง ถ้าหน้าหนาวมันก็สิดรอปลงสิหมดแล้วค่ะนี่ เอาเขาเอายกกระถางมาไว้ในเฮ้า เบิ่งสภาพหน้าหนาวเด้อค่ะเด้อ ข้างนอกเป็นน้ำแข็ง เบิ่งเขือต้นนี้ก็ยังพอเหลียวเห็นหมากมาล้อมมาแหลมอยู่ ใบมะกรูดเอามาไว้ข้างๆแถวต้นมะกรูดนี่แหละค่ะ ต้นมะกรูดก็กำลังแตกใบอ่อน นี่ ต้นมะฮุง <laughs> เอ้ย หน้าหนาวเนาะพี่น้องค่ะ หนาวคือหยังนี่ ชะอมฉันมันสิรอดบ่ อยู่ข้างล่างก็เป็นชะอมเด้อค่ะ กับ อ่า อันนี้ละอิหยังก็ ผักไอ้ใบชะพูบ้านเราเขาเรียกอิหยังก็นาง อ่า ผักอีเลิศค่ะ ผักอีเลิศ แต่ว่าผักอีเลิศบ่เป็นหยังบ่ใส่สะทบสะท้านงามคือเก่า อืม เบิ่งมันหนาวหลายใบพริกร่วงหมดแล้วพี่น้อง ในเฮาเด้นี่ ใบอันนี้มันพริกอันนั่น มักมักพริกกะเหรี่ยง โอ้ยเบิ่งใบชะพูงามค่ะจักหน่อยก็ท่วมต้นมะกรูดฉันแล้วล่ะ งาม ปีนี้ข่าแตกหน่อหลายหลายพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ยข่าแม่ ปลูกไว้ปีกายเนาะ กำลังแตกพุ่นน่ะหน่อข่าแตกขยายไปปีหน้าสิ ได้ขยายออกหลายกว่านี้อยู่ เลี้ยงไว้เกิน เลี้ยงไว้หลายๆเกิน อากาศหนาวมาแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ใบมะกรูดนี่ลิใบแต่งกิ่งไว้เพิ่นคันซั้นเดี๋ยวเพิ่นสิตายหมด โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สภาพของหน้าหนาวของหน้าหนาวในนี่ แต่ต้นบักนาวนี่บ่เป็นหยังต้นบักนาวงามงาม บักนาวต้นนี้ว่าสิเลี้ยงไว้อันทาบกิ่งมะกรูดเด้อค่ะ ก็เลยเอาไว้ในนี่เดี๋ยวกิ่งมะกรูดมาทาบเพิ่น หุงมันสูงหลายตัดหัวมันออกมันก็แตกใหม่ เบิ่งพี่น้องมะกรูดฉันเสียบกิ่งมันไว้มันขึ้นงามงาม สภาพจั่งซี้ล่ะค่ะ สภาพในเฮาอันนี้ก็เป็นบักพริกเฮาตากไว้เด้อค่ะ นี่ตากบักพริกไว้ ยามมื้อเช้าออกเฮ็ดงานข้างนอกบ่ได้ก็อยู่ในเฮา มันสิเป็นกรีนเฮาใหญ่ๆจั่งซี้แหมค่ะ สองบ่แม่นชั้นเดียวเดะพี่น้องนี่เฮานี่สองชั้นพู้นเดะ <laughs> เอาพลาสติกคลุมสองชั้นสองชั้นสามชั้นพู้นเดะนี่ พริกเด้อค่ะพริกแห้งกำลังคัดทรงอยู่ สวัสดีจ้าน้องแนน
สวัสดีค่ะ
อ่านี่แหละผู้นั่งคัดพริกสิส่งอืมข้างนอกมันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็คัดบักพริกซะเกิน พอได้ไปส่ง ค่ายากหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วฮ้องก็สิ มีเวลาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปจักบาทกันนะซั่นดอก หาพี่น้องเพิ่นท่าเบิ่ง ถ้าผู้ใดอั่น ถ้าเบิ่งความคืบหน้าก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวข้างนอกสิพาออกไปเบิ่งดอกเฮ้ยตะนายหลายเดี๋ยวเอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักก็ กดเบิ่งให้ได้เด้อพี่น้องเด้อความคืบหน้าของยายอ๋อยสิประมาณนี้ล่ะเบิ่งเอาพริก ลกขึ้นมาตากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องสวัสดีค่ะ